ช่องเล่าเรื่องสั้นปันสุข เสนอนิทานเซน เรื่องอย่าเอาอย่างเป็ด ที่ยอดเขาสูงแห่งหนึ่งในช่วงเช้าตรู่ ท้องฟ้ายังปกคลุมด้วยหมอกบางๆ ลมหนาวพัดผ่านอย่างแผ่วเบา ศาลาเซนไม้เก่าแก่ตั้งอยู่ริมหน้าผา แวดล้อมด้วยต้นไม้ที่ไหวเอ็นตามสายลม บรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบและความลึกลับ ทุกวันอาจารย์เซนจะมานั่งรับอากาศเย็นๆในศาลายามเช้า พร้อมกับสอนหลักธรรมให้กับลูกศิษย์กลุ่มเล็กๆที่มานั่งล้อมวงเพื่อศึกษาธรรมะอย่างตั้งใจ หนึ่งในลูกศิษย์คนหนึ่งยกมือถามด้วยน้ำเสียงลังเล
อาจารย์ครับ ชีวิตที่สมบูรณ์แบบควรเป็นอย่างไร ข้าควรทำอย่างไรเพื่อให้ประสบความสำเร็จในทุกด้านครับ
อาจารย์เซนมองลูกศิษย์ด้วยสายตาอ่อนโยน ก่อนจะยิ้มเล็กน้อยและตอบว่า
คำถามนี้ดีนัก แต่ก่อนที่ข้าจะตอบ ข้าขอเล่าเรื่องบางอย่างให้เจ้าฟังก่อน
อาจารย์ชี้ไปยังบึงน้ำเล็กๆที่อยู่ไม่ไกลจากศาลา ในบึงนั้นมีฝูงเป็ดหลายตัวกำลังว่ายน้ำอย่างสง่างาม เสียงร้องกากกากดังแทรกความเงียบ ลูกศิษย์พากันมองตามพลางตั้งใจฟังคำพูดของอาจารย์
เจ้าเห็นเป็ดเหล่านั้นหรือไม่ พวกมันดูสงบสุขในน้ำ แต่มันก็มีชีวิตที่ขัดแย้งอยู่ในตัวเอง เป็ดสามารถว่ายน้ำได้อย่างคล่องแคล่ว แต่พวกมันบินได้เพียงชั่วครู่ และเวลาเดินบนดิน ขาของพวกมันก็ดูเงอะงะไม่สง่างามเหมือนสัตว์อื่น
ลูกศิษย์บางคนเริ่มหัวเราะ แต่บางคนยังคงเคร่งเครียดกับคำพูดนั้น อาจารย์พูดต่อว่า
เป็ดทำได้หลายอย่าง แต่มันไม่เก่งสักอย่าง ไม่เหมือนปลาในน้ำที่ว่ายได้รวดเร็ว หรือเหยี่ยวบนฟ้าที่บินได้สูง เป็ดนั้นทำตัวเหมือนกับคนบางคนที่พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง แต่กลับไม่เชี่ยวชาญในสิ่งใดเลย
ลูกศิษย์คนหนึ่งได้ถามต่อและเอ่ยขึ้นมาว่า
อาจารย์ครับ แต่เป็ดก็สามารถเอาตัวรอดได้นี่ครับ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นไม่ใช่หรือครับ
อาจารย์หัวเราะเบาๆและตอบกลับว่า
จริงอยู่ เป็ดสามารถเอาตัวรอดได้ แต่ชีวิตที่ดีนั้นไม่ได้หมายความว่าแค่รอดพ้นจากความทุกข์ แต่คือการหาสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุด และสร้างคุณค่าให้ชีวิต การเป็นเหมือนเป็ดที่ทำได้ทุกอย่างแต่ไม่เชี่ยวชาญในสิ่งใดเลย อาจทำให้เจ้าขาดทั้งความสุขและเป้าหมายในชีวิต
อาจารย์ชี้ไปยังเป็ดตัวหนึ่งที่กำลังพยายามบินขึ้นจากน้ำ
ดูสิ เป็ดตัวนั้นพยายามบิน แต่มันทำได้เพียงระยะสั้น และมันต้องกลับลงมาที่น้ำเสมอ เป็ดนั้นไม่ได้เกิดมาเพื่อบินเหมือนนกอินทรี การพยายามเป็นในสิ่งที่ตนไม่ได้ถนัด อาจทำให้เจ้าละทิ้งความสามารถที่แท้จริงของตนเอง
ลูกศิษย์พยักหน้าด้วยความเข้าใจ บางคนเริ่มครุ่นคิดถึงสิ่งที่ตัวเองทำในชีวิต อาจารย์สรุปว่า
จงค้นหาสิ่งที่เจ้าทำได้ดีที่สุด และลงมือทำมันอย่างตั้งใจ นั่นคือหนทางที่นำไปสู่ความสำเร็จและความสุขที่แท้จริง
ข้อคิดคติสอนใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้เราเข้าใจว่า การพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างอาจไม่ใช่คำตอบของความสำเร็จในชีวิต การรู้จักตัวเองและค้นหาสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดคือหนทางที่นำไปสู่ความสำเร็จและความสุขที่แท้จริง อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นเหมือนเป็ดที่พยายามทำหลายสิ่ง แต่ไม่เชี่ยวชาญในสิ่งใดเลย จงมุ่งมั่นในสิ่งที่เรามีพรสวรรค์และพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นขึ้นไป